ชาหมักคอมบูชาบิทเก้นดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับซิงเกิลธรรมดาแต่ว่าพิเศษของหนุ่มณัฐ สุรศักดิ์ข้าวสารแลนด์ที่ล่าสุดยอดวิวเดินทางทะลุ 3 ล้านวิวแล้วค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เพิ่ง 3 ล้านไปหมาดๆเลยครับตอนนี้ใช่ครับแต่ว่าถ้ารวมทั้งทุกๆเวอร์ชัน lyric หรือว่า sync ก็ประมาณรวมๆประมาณเกือบๆ5 ล้านแล้วครับตอนนี้ก็เกินคาดนะครับสำหรับผมเพราะว่าเพลงที่ผ่านมาก็อย่างเช่นเพลง ขออนุญาตรู้สึกใช่ไหมก็เพิ่งจะ1 ล้านกว่าก็ไม่คิดว่าเพลงนี้จะไปไกลถึงกับแบบรวมกันหลายๆเวอร์ชันเกือบๆ5 ล้านรู้สึกดีใจแล้วก็ถือว่าเกินคาดมากๆครับ
พี่ตีเข้าไป cover แล้ว
ใช่ตอนนี้คือเพราะมากผมว่าเพราะกว่าต้นฉบับอีกนะ <laughs> ใช่คือจริงๆแล้วพี่ตีก็แบบว่าทักมาหาเราตลอดว่าเออเราชอบเพลงนี้นะชอบเราร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยพี่ให้คำปรึกษาตลอดแล้วก็บอกได้ว่าจริงคือตั้งแต่เพลงปล่อยได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเลยพี่ตีเอาไปร้องแบบตามงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยขอบคุณพี่ตีมากๆเลยครับที่แบบชื่นชอบในเพลงของผมนะครับใช่เลยถ้าเกิดเป็นเพลงพี่ตีนี่คือโอ้โห ทะลุไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบอารมณ์แบบแนวจริงๆเพลงนี้ผมเวลาผมได้ฟังแล้วผมคิดถึงพี่ตีเหมือนกันนะเพราะว่าอารมณ์เพลงมันคล้ายๆแบบว่าเพลงอ่ะมันแปลว่ารักอะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนกันก็พี่ตีร้องเพราะมากๆครับ
กดดันไหมสำหรับซิงเกิลต่อไป
ก็กดดันนะครับกลัวว่าเฮ้ยออกมาต่อไปมันจะดีกว่าหรือว่ากลัวมันจะไม่เท่าอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เต็มที่ครับทุกผลงานครับผม
เห็นบอกเตรียมแล้วซิงเกิลใหม่
ใช่ครับใช่
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็เป็นโปรเจกต์ของทางค่ายที่มอบโอกาสให้เป็นสารคดีรถแห่ครับซึ่งก็จะมี เป็นเกี่ยวกับรถแห่ซึ่งมีพี่ไทยพยาชัยที่เป็นศิลปินข้าวสารแลนด์เป็นเจ้าของเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ยครับผมก็นัทก็ได้รับโอกาสไป ร้องหนึ่งเพลงนะครับชื่อเพลงว่า ความฝันยังเต้นไปพร้อมหัวใจครับนี่ก็ถือว่าเป็นเพลงโปรเจกต์แต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นซิงเกิลใหม่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้ฟังประมาณ สิ้นเดือนนี้ครับผมเดี๋ยวจะฝากผลงานของนัทนะครับทั้งผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปก็ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษตอนนี้ก็3 ล้านวิวครับในเวอร์ชัน MV แล้วก็ถ้ารวมเวอร์ชันหนึ่งก็ประมาณ5 ล้านวิวก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆคนที่สนับสนุนและให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับซิงเกิลที่ผ่านมาแล้วก็ฝากซิงเกิลที่กำลังจะมาถึงนะครับผลงานเพลงความฝันยังเต้นไปพร้อมกับหัวใจครับจะได้ฟังประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้โห ซิงเกิลเก่ายังปังไม่หยุดซิงเกิลใหม่ก็กำลังจะมาอีก FC ขอฟินกันได้เลยจ้า
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย